ไหน ดู ดู ออกแล้ว จะไปไหน นั่น สบายใจ ออกบ้านตัวเองแล้วจะมาเข้าบ้านข้างๆ โอ้ มาทำอะไรแสน มาชมบ้านอื่นเดี๋ยวได้ออกแล้วค่ะ ออกจากบ้านตัวเองมาเข้าบ้านอื่น คำแสนได้ออกนอกบ้านแล้วหญ้ามีแค่นี้แล้วจ้ะ หน้าบ้าน กินแค่นี้ก็เข้าบ้านเลยนะ โอ้โห ชิวๆนะจ๊ะคำแสนวันนี้ แสนชมผักบุ้งว้ายกินไหมแสนผักบุ้ง อะไรบ้านยายดูชมต้นไม้ แสนแหมอยากเข้าบ้านยายละสิ แต่งตัวตรงนี้แหละ เออ สบายใจได้ออก ชิวๆแล้วแสนบอก ไปตามคำแสนกัน โอ้ยคำแสน ไปไหนวะซ้ายไม่มี อ๋อ นี่อยู่นี่เอง